ตอนนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้ชื่อไอ้ผ่อง ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นคน กล้ากล้ากลัวกลัว จะเป็นเพื่อนซีกับไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้ขาวนี่ ไอ้นี่หัวโจก นู่นไอ้ดำ พอง มาใกล้ๆ เร็ว มา เลีย เร็ว เลีย เลีย เลียให้หน่อย สามตัว พองเข้ามาเร็ว พอง เข้ามาข้างในนี่ เร็ว อ้าว อะไร ทำไม ให้เพื่อนเข้ามาด้วยนู่นน่ะ เพื่อนน่ะ ไป นู่น มีอีกตัวหนึ่งครับ นู่น อยู่บนคอนโด นี่ ต้องปิดคอนโด เพราะฝนมันจะสาด ปิดคอนโดไว้เลย อันนี้ก็นอนสบาย มาเข้ามาเร็ว เข้ามาผ่องเร็ว นี่ เข้ามานี่ มา เข้ามา เร็วๆ มาเข้ามา ไปเข้าไปข้างใน นี่ มา ฝนตกแรงแล้วมาเร็ว ไป เอาเร็ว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  เอาเอากล้ากล้ากลัวกลัวเอากลัวก็กลัว เปียกก็เปียก เอาเอาเอา เอาดิ เอาเอา เอาไง เอาเร็วเข้าไปเร็วไปอยู่กับไอ้ดำนู่นไป ไปเร็ว เปียกหมดนะเอา เอาเอา กลัวก็เปียกอ่ะเอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาไม่เชื่อเอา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  เอ๊ะ มามาเปียก ไม่ต้องไป ขาวเข้ามาดำเข้ามาเร็ว ไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปข้างใน